สวัสดีค่ะ พี่มารีนะคะเห็นใส่ชุดแบบนี้เป็นหมอนะคะ แต่ไม่ใช่หมอศัลยกรรมนะคะ เป็นหมอนวดค่ะ เป็นหมอนวดค่ะ และใครบางคนยังไม่ทราบว่า Masterpiece ได้มีร้านนวดแล้ว วันนี้พี่วารีจะพาทัวร์ร้านนวดของ Masterpiece ค่ะเชิญเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ และเราจะพาทัวร์ขึ้นด้านบนเป็นร้านนวดนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ร้านนวด Masterpiece ของเรานะคะ จุดแรกที่เราจะต้องพบก็คือ reception ดูโซนแรกกันเลยค่ะ ก่อนที่จะมีการนวดไทยหรือนวดเท้า ก็จะต้องมีการล้างเท้าก่อนทุกครั้งค่ะ แล้วก็มาดูโซนที่สองกันต่อ นี่ก็เป็นโซนนวดเท้าค่ะ สบายจังเลย <laughs> โซนนี้เป็นโซนที่สามเป็นโซนนวดไทยและคอบ่าไหล่ลูกค้าสามารถเลือกนอนเพื่อรับบริการได้เลยค่ะ ร้านนวดโรงพยาบาล Masterpiece เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง สองทุ่ม สามารถจับจองได้ที่นี่เลยค่ะ